ครับ ทุกคนก็น่าจะจินตนาการจักรวาลไปแตกต่างกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วในปัจจุบันเราก็ยังไม่ทราบว่าสุดขอบจักรวาลหรือรูปร่างจักรวาลจริงๆนั้นเป็นอย่างไร เราก็ได้แต่จินตนาการว่ามันน่าจะเป็นทรงกลมนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ ปลายสุดหรือขอบหรือเปลือกของจักรวาลนั้นเป็นอย่างไรก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับ แต่ เท่าที่เราทราบจนทุกวันนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลทางดาราศาสตร์มากมายที่อธิบายโครงสร้างหรือส่วนประกอบต่างๆของจักรวาลนะครับ ว่ามีเอ่อองค์ประกอบหรือเป็นชั้นอย่างไรบ้าง ก็ในที่นี้นะครับ อยากให้ทุกคนดูภาพนะครับ ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ว่าแต่ละภาพเนี่ย ทุกคนรู้จักภาพไหนอย่างไรบ้างนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยกันคอมเมนต์ไว้หน่อยว่า ทุกคนเห็นแล้วรู้จักภาพไหนบ้าง และมันคือภาพที่สื่อถึงอะไร และมันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันคอมเมนต์ลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะได้ติดตามแล้วก็รวบรวมมาอธิบายให้ทุกคนฟังต่อไปครับ